สวัสดีคุณผู้ชม Sport Bar ทุกท่านค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Sportbar News Messi Weekly นะคะ กับการรวบรวมเอาข่าวสารความเคลื่อนไหวของลิโอเนลเมสซี่ตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยละค่ะ ไปดูกันว่าใน1สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวสารความเคลื่อนไหวอะไรเกี่ยวกับลิโอเนลเมสซี่เกิดขึ้นบ้าง ไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ เริ่มกันที่ฟอร์มเก่งของอินเตอร์ไมอามี่นะคะ หลังจากที่บุกไปเอาชนะ LAFC ในศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐได้ ทำให้ตอนนี้ไร้พ่าย 11 นัดติดต่อกันแล้วล่ะค่ะ การแข่งขันเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์เป็นเกมระหว่างอินเตอร์ไมอามี่บุกไปเยือน LAFC ที่สนาม BMO Stadium เมื่อวันที่ 4 กันยายนนะคะ ผลปรากฏว่าอินเตอร์ไมอามี่เนี่ยเป็นฝ่ายครองเกมได้ซะเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็มาได้ประตูจากฟากุนโด ฟาริอัสในนาทีที่ 14ก่อนที่ลิโอเนลเมสซี่จะมาจ่าย 2 แอสซิสต์ให้กับจอร์ดี้อัลบาและเลโอนาร์โดคัมปายาทำประตูทิ้งห่างไปเป็น 3-0 นะคะ ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บไรอันโฮลิงชีตค่ะมาทำประตูตีไข่แตกให้กับเจ้าถิ่นได้นะคะ จบเกมค่ะอินเตอร์ไมอามี่กำชัยสวยๆเลยค่ะ 3-1 พร้อมทำสถิติไร้พ่าย 11 นัดติดต่อกันส่งผลให้อินเตอร์ไมอามี่เนี่ยมีคะแนนเพิ่มเป็น 25 คะแนนจากการลงเล่นไปทั้งหมด 25 นัดนะคะ อยู่ในอันดับรองสุดท้ายของโซนตะวันออกต่อไป แต่ว่าเขายังแข่งขันน้อยกว่าทีมอื่นอยู่ 2 นัด สำหรับอินเตอร์ไมอามี่เนี่ยมีโปรแกรมรับการมาเยือนของ Sporting KC ในศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์นะคะในวันที่ 10 กันยายนนี้ค่ะ ไปดูกันที่เมสซี่กับการปฏิบัติตามกฎสื่อเมเจอร์ลีกนะคะหลังจากที่ออกมาให้สัมภาษณ์ในเกมที่เอาชนะ LAFC ไป 3-1 ซึ่งในที่สุดเองค่ะลิโอเนลเมสซี่สตาร์ทีมชาติอาร์เจนตินาก็ได้พูดคุยกับนักข่าวหลังชัยชนะของอินเตอร์ไมอามี่ที่อยู่เหนือ LAFC ไป 3-1 นะคะในฟุตบอลเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกาเมื่อช่วงวันที่ 4 กันยายนที่ผ่านมาเมสซี่เนี่ยพูดหลังเกมเป็นครั้งแรกในการแข่งขัน MLS ค่ะ เนื่องจากการตรวจสอบข้อเท็จจริงมีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับออกมาให้สัมภาษณ์สื่อของนักเตะนะคะ หลังก่อนหน้านี้ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเป็นเกมที่ 2 ติดต่อกัน ทั้งในเกมที่เสมอกับ Nashville SC ไป 0-0 และเกมที่ชนะ New York Red Bull ไป 2-0 จากนั้นค่ะทาง Miami Herald นะคะได้เปิดเผยแถลงการณ์เขาบอกว่ามีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการเข้าถึงสื่อของลิโอเนลเมสซี่แล้วค่ะ เขาเนี่ยไม่ได้ละเมิดหรือว่าฝ่าฝืนหลักเกณฑ์ใดๆเกี่ยวกับการทำหน้าที่กับสื่อมวลชนนะคะ ซึ่งทีมเองก็สามารถที่จะนำผู้เล่นบางคนเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์แล้วก็แถลงข่าวกับ MLS ได้ แล้วก็เปิดเผยด้วยค่ะว่าณตอนนี้เอง MLS นะคะได้มีการทบทวนนโยบายด้านสื่ออยู่แล้วก่อนที่เมสซี่จะมาถึงอเมริกาด้วยซ้ำแล้วค่ะ ล่าสุดค่ะหลังเกมไมอามี่ชนะ LA ไป 3-1 เมสซี่เองก็ได้ออกมาพูดคุยนะคะกับอันโตเนล่ากอนซาเลสผู้สื่อข่าว ซึ่งก็เป็นการทำหน้าที่ของเขาในการพูดคุยกับสื่อตามกฎที่นักเตะ MLS ทุกคนจะต้องปฏิบัติตามนะคะ โดยเมสซี่กล่าวว่าทีมเนี่ยเติบโตขึ้นเรื่อยๆในแต่ละวัน และตนก็รู้สึกดีกับสภาพร่างกาย ขอบคุณพระเจ้าที่ตนสามารถเล่นและช่วยเหลือทีมต่อไปได้ในทุกวิถีทางที่ทำได้ ตามรายงานของ The Atlantic เปิดเผยว่าเมสซี่และตัวแทนของเขาเนี่ยมีข้อตกลงกับลีกแล้วค่ะ ว่าสามารถเลือกสื่อในการให้สัมภาษณ์ได้อีกด้วยนะคะ จากนั้นไปดูกันที่เมสซี่ค่ะ ที่ช่วยเพิ่มจำนวนการสมัครสมาชิกของ Apple TV Plus และ MLS ได้สูงขึ้น ลิโอเนล เมสซี่ช่วยเพิ่มจำนวนการสมัครสมาชิก Apple TV Plus และ MLS ในสหรัฐอเมริกาได้สูงขึ้นแบบน่าตกตะลึงเลยนะคะ ตามข้อมูลของบริษัทวิเคราะห์การสมัครสมาชิก พบว่า MLS Season Pass มีการลงทะเบียนใหม่ในสหรัฐอเมริกามากกว่า 110,000 รายในวันที่ 21 กรกฎาคม ทิมคุก CEO ของ Apple นะคะ ออกมากล่าวว่ามันเป็นสิ่งที่เกินความคาดหมายในแง่ของจำนวนสมาชิก และการที่เมสซี่มาที่อินเตอร์ไมอามี่ก็ช่วยเราได้มากเลยนะคะ ทั้งนี้ MLS Season Pass เป็นบริการสมัครสมาชิกจาก Apple และ Major League Soccer ทาง Apple TV เองก็พร้อมที่จะให้บริการมากกว่า 100 ประเทศค่ะ แฟนบอลที่สมัครสมาชิก MLS Season Pass สามารถรับชมการแข่งขัน MLS และ League Cup ครบทุกแมตช์ รวมถึงเกม MLS Next Pro และ MLS Next อีกหลายร้อยแมตช์ในเวอร์ชันภาษาอังกฤษ สเปน หรือฝรั่งเศสได้อีกด้วยค่ะ ไปดูกันที่ทีมคู่แข่งของอินเตอร์ไมอามี่เองก็ได้รับ Impact เมสซี่เหมือนกันนะคะ จากการที่ขายบัตรได้ยอดขายเนี่ยต้องบอกว่าพุ่งกระฉูดเลยละค่ะ FC Dallas เปิดเผยว่าขายบัตรเข้าชมตลอดทั้งฤดูกาล 2024 ได้ดีที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ของสโมสรเลยทีเดียวนะคะ และไม่ใช่แค่ทีมเดียวในเวที Major League Soccer สหรัฐละค่ะที่ได้รับอานิสงส์ปรากฏการณ์ Impact Messi ในครั้งนี้ ด้านฟิลาเดลเฟียยูเนียนซึ่งเจอกับไมอามี่ณซูบารุพาร์คเมื่อวันที่ 15 สิงหาคมที่ผ่านมา เผยว่าจำหน่ายบัตรได้เยอะที่สุดเป็นประวัติศาสตร์เพียงไม่กี่วันก่อนแมตช์ดังกล่าวจะเริ่มขึ้นนะคะ ส่วนนิวยอร์กเรดบูลส์ค่ะเมื่อวันที่ 26 สิงหาคมที่ผ่านมา ก็มีผู้ชมในสนามเรดบูลส์อารีนาเกมที่พบกับไมอามี่มากที่สุดเป็นประวัติศาสตร์อยู่ที่ 26,276 คนเลยทีเดียวค่ะ นี่แสดงให้เห็นแล้วนะคะว่าเมสซี่เนี่ยมีบทบาทสำคัญสำหรับการสร้างกระแสความนิยมในหมู่แฟนบอลของ MLS ได้มากทีเดียวละค่ะ ไปดูกันที่ฟานกัลนะคะ ออกมาชี้ว่ามีการล็อกผลให้อาร์เจนตินาคว้าแชมป์โลก 2022 หลังจากทีมชาติอาร์เจนตินาที่นำโดยลิโอเนลเมสซี่คว้าแชมป์ฟุตบอลโลก 2022 ที่ประเทศกาตาร์เมื่อช่วงปลายปีก่อนนะคะหลุยส์ ฟานกัลค่ะ อดีตกุนซือฮอลแลนด์มองว่าฟุตบอลโลกปี 2022 เนี่ยมีการกำหนดเอาไว้แล้วว่าอาร์เจนตินาจะต้องคว้าแชมป์โลกไป โดยที่ในรอบ 16 ทีมสุดท้ายทัพฟ้าขาวมีคิวต้องเจอกับทีมชาติฮอลแลนด์นะคะซึ่งตอนนั้นฟานกัลเป็นกุนซือคุมทัพอยู่แต่ว่าล่าสุดค่ะฟานกัลอดีตกุนซือทัพอัศวินสีส้มมองว่ามีปัจจัยหลายด้านในฟุตบอลโลกล่าสุดเอื้อประโยชน์ให้กับทีมชาติอาร์เจนตินานะคะแล้วก็เพื่อให้เมสซี่เนี่ยได้เป็นผู้ชูถ้วยแชมป์ในบั้นปลายนั่นเองค่ะ ฟานกัลเผยว่าตนเองก็ไม่อยากพูดอะไรมากเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะแต่ถ้าหากว่าใครได้ดูก็จะเห็นว่าอาร์เจนตินาเนี่ยได้ประตูยังไงบ้างและฮอลแลนด์เนี่ยได้ประตูยังไงบ้างนะคะนักเตะอาร์เจนตินาบางคนเนี่ยก็มีการแสดงอากัปกิริยาเนี่ยออกเกินขอบเขตแล้วค่ะแต่กลับไม่ถูกลงโทษจึงทำให้คิดได้ว่ามันเป็นเกมที่มีการเตรียมการเอาไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะแต่ตนก็ยังคิดละค่ะว่าเมสซี่เองก็สมควรกับการที่จะเป็นแชมป์โลกค่ะ ไปดูเรื่องของบอดี้การ์ดส่วนตัวของลิโอเนลเมสซี่นะคะที่มีการออกมาเปิดเผยว่าอาจจะไม่ใช่หน่วยซิลตามข่าวก่อนหน้านี้ละค่ะ หลังจากยัสซีนชูเอโกปรากฏตัวในการทำหน้าที่เป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวให้กับลิโอเนลเมสซี่ซูเปอร์สตาร์ลูกหนังชาวอาร์เจนตินาและครอบครัวระหว่างค้าแข้งอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะคะซึ่งเป็นการว่าจ้างจากทีมอินเตอร์ไมอามี่ภายใต้การดูแลของเดวิดเบคแฮมล่าสุดมีภาพเข้าชาร์จแฟนบอลคนหนึ่งที่วิ่งมาหานักเตะในความดูแลของเขาแหละค่ะโดยก่อนหน้านี้มีสื่อหลายสำนักระบุข้อมูลนะคะว่ายาซีนชูเอโกคืออดีตหน่วยซีลกองทัพเรือประจำสหรัฐอเมริกาเคยทำหน้าที่ในอิรักและอัฟกานิสถานส่วนประวัติอื่นๆเนี่ยไม่มีการเปิดเผยออกมาแม้แต่เรื่องสัญชาติเลยนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะบรรดาอดีตหน่วยซีลที่เคยรับราชการในสหรัฐก็ได้มีการสืบค้นฐานข้อมูลภายในหน่วยงานอีกด้วยเพราะว่าเขาเกิดความสงสัยกันละค่ะเนื่องจากไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนปรากฏว่าไม่พบประวัติของเขาเลยแม้แต่น้อยนะคะทั้งนี้ Daily Mail ได้สอบถามไปยังอินเตอร์ไมอามี่รวมถึงตัวแทนของเดวิดเบคแฮมในเรื่องนี้ค่ะเพื่อขอข้อมูลของยัสซีนชูเอโกแต่ก็ยังไม่มีการตอบกลับใดๆทั้งสิ้นละค่ะ ไปดูความพร้อมสำหรับอินเตอร์ไมอามี่ที่จะรับการมาเยือนของ Sporting Kansas City กันนะคะการแข่งขันฟุตบอลเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐระหว่างอินเตอร์ไมอามี่พบกับ Sporting Kansas City แมตช์นี้ค่ะลงสนามฟาดแข่งกันที่ Dry Pink Stadium ซึ่งนี่เป็นการพบกันครั้งแรกของทั้งสองสโมสรด้วยนะคะ อินเตอร์ไมอามี่ของกุนซือทาท่ามาติโนปัจจุบันเนี่ยรั้งอยู่อันดับที่ 14 ของตารางสายตะวันออกจากการลงสนามไป 25 นัดชนะ 7 เสมอ 4 แพ้ 14 มี 25 คะแนนนัดล่าสุดเนี่ยบุกไปเยือนลอสแองเจลิส FC แล้วก็จบเกมด้วยชัยชนะแบบสวยๆเลยค่ะ 3-1 นัดนี้อินเตอร์ไมอามี่ขาด key man คนสำคัญนะคะที่ต่างติดภารกิจรับใช้ทีมชาติหลายรายเลยทีเดียวค่ะซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเลโอเนลเมสซี่กัปตันทีมนั่นเอง ด้าน Sporting Kansas City ของผู้จัดการทีมปีเตอร์เวอร์เมส เกมล่าสุดเอาชนะเซนต์หลุยส์ FC ด้วยสกอร์ 2-1 ภาพรวมนะคะทาง Sporting Kansas เนี่ยกำลังเป็นหนึ่งในทีมที่ฟอร์มดีที่สุดในลีกตอนนี้ค่ะ ซึ่งอยู่อันดับที่ 11 ของตารางสายตะวันตกนะคะ จากการลงเตะไป 27 นัด ชนะ 8 เสมอ 8 แพ้ 11 มีอยู่ 32 คะแนน แต่ว่าในเกมที่จะพบกับอินเตอร์ไมอามี่จะต้องพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดละค่ะ โดยเกมเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐระหว่างอินเตอร์ไมอามี่พบกับ Sporting Kansas City จะแข่งขันกันในวันอาทิตย์ที่ 10 กันยายน 2566 เวลา 6:30 น.ตามเวลาในบ้านเราค่ะ